แมน แมน แมน
ฮะ นี่มันอะไรวะ
เมียคุณอะ ให้คนไปไล่ฉันออกจากคอนโด ฉันไม่รู้ว่าฉันจะไปที่ไหนฉันก็เลยมาที่นี่ นี่ตอนเนี้ย คุณกับเธอเลิกกันจริงๆแล้วใช่ไหม
มันก็สมใจคุณแล้วไม่ใช่เหรอ ทั้งเรื่องท้อง แล้วไหนจะคลิปเสียงที่คุณแอบอัดไว้ เพื่อหักหลังผม รู้ไหม ว่าตอนนี้ก้อยเขาโกรธผม จนฟ้องหย่ากับผมเรียบร้อยแล้ว ผมมันไม่เหลืออะไรแล้วเพราะคุณคนเดียว คุณเป็นคนทำลายชีวิตผมคุณได้ยินไหม
ไม่เป็นไรนะคะแมน คือคุณไม่เหลืออะไรที่ไหนคุณยังมีฉันกับลูกไง เราจะสร้างครอบครัวด้วยกันนะ นะคะ
ไม่ จะมาสร้างอะไรกัน เธอมีเงินให้ฉันหรือไง ผู้หญิงที่มีแต่ตัวอย่างเธอเนี่ยนะ มีแต่จะเป็นภาระให้ฉัน โธ่ ฉันไม่น่าโง่กลับมายุ่งกับเธอเลยไอ้ตายเถอะ
ทำไมคุณพูดแบบนี้ ไหนคุณบอกว่าคุณรักฉันไง
เออ รักแล้วมันกินได้เหรอวะ ฮะ รักแล้วมันทำให้ทุกอย่างที่ผมเคยมีกลับคืนมาได้หรือไง
ถึงคุณจะเสียใจตอนนี้ มันสายไปแล้ว ยังไงคุณก็ต้องรับผิดชอบฉันกับลูก
ลูก ลูกที่ผมไม่ได้อยากมี คุณอยากมีมันเอง คุณก็เลี้ยงมันเองสิวะ
คุณพูดแบบนี้ได้ยังไงฮะ นี่มันโลกของเรานะ
แล้วไง ก็ผมไม่ได้อยากมีมันนี่ เอาเถอะพลอย เรื่องระหว่างเรา จบแล้ว
ไอ้คนเลว ฉันไม่คิดเลยนะว่า คุณมันจะต่ำตมได้ขนาดเนี้ย
เออ แล้วไง กูมันเลวแล้วยังไง มึงมายุ่งกับกูทำไม มึงมานอนกับผัวชาวบ้านเขาทำไม นี่แต่ว่าคนอื่น มันก็เลวเหมือนกันไม่ใช่เหรอวะ
ไอ้ทุเรศไอ้ทุเรศไอ้สารเลวไอ้ทุเรศไอ้แม่ไอ้เลวไอ้เลวไอ้บ้า
เออ กูมันเลวกูมันทุเรศมึงออกไปจากบ้านกูซะ มึงไม่ต้องมายุ่งกับกูอีก กูกับมึงมันจบไปแล้ว ของมึงใช่ไหม มึงออกไปซะ ไปมึงออกไปจากชีวิตกูซะ แล้วไม่ต้องมาให้กูเห็นหน้ามึงอีก มึงกับกูมันจบกัน
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าช้า ยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น แค่มือที่สามที่ไม่มีความสำคัญ